คือเจ้าของสวนเขาในชีวิตอยู่กับ สวนยางพี่น้องชาวใต้เขามีรายได้จากสวนยางฉะนั้นเขาจะ ทำทุกอย่างที่จะให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นจากสวนยางแต่เนื่องจากเทคโนโลยีริมโฟลว์เนี่ยนะครับเป็นของใหม่สำหรับพี่น้องชาวสวนยางในประเทศไทยแล้วก็ข้อมูลข่าวสารก็เพิ่งมาแพร่หลายเมื่อไม่กี่เดือนมานี้เองที่มันเทคโนโลยีข้ามมาประเทศไทยตั้ง7 ปีแล้วแต่ว่าข้อมูลข่าวสารที่ถึงพี่น้องชาวสวนยางมันยังไม่ทั่วถึงผมได้นำเทคโนโลยีนี้มาใช้ในสวนยางของผมเองนี่ก็ผมก็ยังใช้อยู่ปีมาแล้วใช้อยู่ประมาณ100 กว่าไร่ผลผลิตของผมเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างน้อยก็2 เท่า นะครับแต่ว่าการบำรุงรักษานั้นเราก็ต้องบำรุงรักษาอย่างดีด้วยเพราะว่าถ้าต้นยางไม่สมบูรณ์ผลผลิตมันที่ได้ก็ไม่ได้ไปตามที่ตามมาตรฐานเทคโนโลยีที่กำหนดเอาไว้ครับช่วยได้ครับเพราะว่าถ้าใช้เทคโนโลยีโปร การยืดอายุการกรีดยางเนี่ยก็จะยืดไปได้อย่างน้อยก็15 ปีตามปกติในต้นยางจะมีอายุกรีดอยู่ประมาณ เกือบ20 ปีจะมีอายุต้นยางตั้งแต่ปลูกในประมาณ25 ปีแล้วก็ต้องโค่นปลูกใหม่ถ้าใช้ระบบริมโฟลว์เนี่ยมันอาจจะยืดอายุการกรีดไปได้ถึง35 ปีครับ คือบริษัทไทเทค RCP ของผมเนี่ยครับนะที่เป็นกรรมการผู้จัดการเนี่ยเราก็มีตัวแทน อยู่ทั่วประเทศที่ในจังหวัดที่มียางแล้วนะครับตั้งในทางตัวแทนของบริษัทรับไปติดตั้งง่ายเพราะว่าอันนี้มันเป็นเทคโนโลยี สักหน่อยแต่ว่าคนธรรมดาจะติดตั้งได้ เริ่มแรกเนี่ยผมคิดว่าเพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องชาวสวนยางเนี่ยบริษัทจะติดตั้งให้ก่อน